อืม โอเคไหมคะ อืม
อโอีโออีโอตาอี
อืม อืม
อะไรป๊าป๊า
อันเนี้ยร้อนลูกร้อนเดี๋ยวป้าต่อให้
จะเป็นป๊าป๊า
อืม
จะเป็นป๊าป๊า
อืม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ป๊าป๊าเปา
จาลาเปา ซาลาเปา อาหารเช้าอาหารเช้า
ใช่ ใช่หนูไหนใช่
ไส้อยู่ไหน ไส้อยู่นี่เดี๋ยวป้าป้าเอาให้ <laughs> ของมันร้อน อ๋อ
ใช่เชียร์
หืม
ใช่เชียร์
ไส้ครีมไงวีจิชอบกินไส้ครีมเดี๋ยวต้องเป่าก่อน เป่าร้อน
ไม่เอาจริง
ไม่เอาครีมนะอ่ะไม่เอาครีมได้ อาหารเช้าเรียกว่า break break พูดตามป้า break
เบ
fast
บัต
breakfast
เบบัต
breakfast แปลว่าอาหารเช้านะครับ อืม อืม